นะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวตังผมได้เป็นแสนเลยนะครับ โหสคริปต์นี้ โคตรดีเลยครับ ฟาร์ม ฟาร์มได้รวดเร็วมากเลยนะครับ สคริปต์นี้ สุดยอดครับ ฟาร์มไม่ถึงห้านาทีนะครับ ได้เงินเป็นแสนเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องราเว็คนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ใน map ปลูกผักนะครับผม โอเคนะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปเอาสคริปต์นะครับ แล้วก็ มา run เลยนะครับ นี่ run อ่า มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ สคริปต์นี้จะเป็นสคริปต์ที่มี key นะครับผม ก็ให้ทุกคนไป get key นะครับ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะ โอเค โอเคนะครับ เมื่อทุกคนเอา key มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนใส่ key เลย กดวางนะครับ นี่ แล้วก็กดเช็ค key นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ สคริปต์มาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเล่นได้แล้ว โอเค ผมจะมา สอนวิธีการเปิดฟาร์มกันเลยนะครับ นี่นะครับ เปิด auto farm นะครับ แล้วก็ auto ขาย auto sell นะครับ อ่า มันจะเก็บแล้วก็ขายให้เราเลยนะครับ นี่นะครับ สคริปต์เราก็ขายให้แล้วนะครับ เห็นไหม เงินผมเพิ่มมา แปดหมื่น เลยนะครับ โอ้โห ฟาร์มได้รวดเร็วจริงครับ สคริปต์นี้ เก็บแล้วก็ขายให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวตังผมได้เป็นแสนเลยนะครับ โหสคริปต์นี้ โคตรดีเลยครับ ฟาร์ม ฟาร์มได้รวดเร็วมากเลยนะครับ สคริปต์นี้ สุดยอดครับ ฟาร์ม ไม่ถึงห้านาทีนะครับ ได้เงินเป็นแสนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแจกสคริปต์ให้ทุกคนนะครับโอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน